ให้เอิ้นอายเอิ้นอายให้บีบี ให้เอิ้นพี่จะแจกไอโฟนรุ่นใหม่ได้ยินลุงลุงเหมือนเหล็กแหลมพุ่งแทงใจเอิ้นตัวเอง
สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆใน YouTube นะครับ วันนี้อยู่กับเจ้าจูดีนะครับสามเจ็ดศูนย์นะครับ อาการนะครับที่ว่าสงสัยกัน คือเวลาเราติดเครื่องนะครับ แบตนะครับมีนะครับแต่ว่าเราจะติดเครื่องเนี่ยเวลาจะติดเครื่องเนี่ยจะสตาร์ทไม่ติดนะครับจะดังแตรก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  ใครรู้นะครับว่าตัวนี้อาการอย่างนี้เป็นเพราะอะไรนะครับช่วย แนะนำ ทางเสี่ยต๋องด้วยนะครับ เดี๋ยวรอแกมาแกมาแล้วติต๋อง แกมาแล้วครับเดี๋ยวแกจะลองติดดู ว่าอาการเนี้ยเสียงแบบเนี้ยเป็นเพราะอะไรนะครับแบตมีนะครับกระแสไฟในแบตมีแบตเปลี่ยนมาใหม่นะครับแบตเตอรี่หนึ่งร้อยห้าสิบแอมป์เต็มนะครับ เปลี่ยนมาได้ประมาณสี่เดือนนะครับ เป็นเพราะอะไรนะครับอยากรู้เหมือนกัน อ่ะแต่เป็นอย่างนี้เสียงครับเสียงดังแบบนี้เลย เนี่ยจะดังแบบนี้นะครับ อาติดต่อเราดู เห็นไหมครับ จะไม่ อิดบึนทีเดียวเลยนะครับ ใช้เวลาอยู่พักใหญ่นะครับ เห็นไหมครับ ไม่ติดนะครับ อาการแบบนี้เป็นเพราะอะไรนะครับใครรู้ช่วยแนะนำด้วยนะครับ หรือใครที่เคยมีประสบการณ์แบบนี้แล้วก็ แนะนำด้วย พี่ตองลองดู ไม่ติดนะครับ ดูไฟหน้าปัดครับ การติดเครื่องคันนี้ต้องให้ เข็มวัดรอบนะครับตีขึ้นมาแล้วก็ตีกลับ เนี่ยเป็นแบบเนี้ย จะเป็น จะเป็นทุกครั้งเลยนะครับเป็นมากี่วันแล้วพี่ต๋อง
มา เมื่อวานนะครับเมื่อวานผมไปนครสวรรค์มาครับ เมื่อวานไปนครสวรรค์นครสวรรค์มาอาการแบบนี้นะครับ แล้วก็มาเมื่อเช้าเมื่อวาน ตอนเข้าไปหาช่างช่างไฟช่างไฟก็บอกว่าแบตเต็ม อ่าชาร์จดี ว่าใช้ได้ แต่พอผมมาดับเมื่อ
อ่า
เมื่อที่เมื่อคืนนะครับผมมานอนอยู่ที่ ปั๊มปตทนะไอ้สุพรรณนะครับ ตอนเช้ามาก็อาการนี้นะครับสตาร์ท อยู่พักใหญ่เหมือนกันนะครับ
ไดเหมือนไดไม่เตะไปเลยเนาะ
ใช่ครับ
โอ้โห ก็เพื่อนๆท่านใดนะครับที่ใช้ ยู ดี Quester นะครับตัวสามร้อยเจ็ดสิบเพลาเดียวนะครับ รุ่นนี้นะครับแนะนำด้วยนะครับ ไม่ทราบสาเหตุว่าเกิดจากอะไรนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้เลยนะครับ ยู ดี Quester ตัวนี้นะครับ สามเจ็ดศูนย์ แบตเตอรี่นะครับเฮียเพิ่งเปลี่ยนให้ใหม่นะครับได้ประมาณสี่เดือนแล้วนะครับ ระเด้งก็ระเด้งก็ปรับบองปรับบองเด้อ อาการแบบนี้ พูดผิดพูดถูก สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับสวัสดิ์ เทรลเลอร์ซิ่งเอาอาการของ ยู ดี Quester นะครับ ที่มีปัญหาในการสตาร์ทเครื่องนะครับ แต่ระบบทุกอย่างดีหมดนะครับยกเว้นการสตาร์ทเครื่องเพิ่งเป็นมาได้ สองสาม วันนะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด subscribe กดติดตามให้สวัสดิ์ เทรลเลอร์ซิ่งด้วยนะครับคลิปนี้ ขอลาไปก่อนโดยเจ้า ยู ดี สามเจ็ดศูนย์ของเสี่ยตองนะครับ สวัสดีครับ